Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300
กลับมาสู่รายการของเรานะครับ Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านนะครับ รอบนี้ประชันเสียงดีแล้วเป็นโอกาสของทางจังหวัด
กาญจนบุรีก่อน
กาญจนบุรีร้องก่อนนะน้องอิดนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปคุยกับตัวแทนจากกาญจนบุรีก่อนนะครับ เป็นผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310D ไลออนไพฑูรย์ชื่นจิต สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเราเป็นโครงการ ผ่าตัด
ผ่าตัดตาต้อกระจกครับ
ต้อกระจกนะฮะความมั่นใจร้านที่สองของเราจะเป็นยังไงครับ
ครับ มั่นใจมากครับเพราะน้องอิดร้องได้ดี
ฮะ
นะครับ แล้วก็อยากจะบอกทุกท่านทางบ้านครับว่าเชียร์น้องอิดเพื่อนำแสงสว่างให้ชีวิตกับคนที่ยังยากไร้ผู้ด้อยโอกาสที่ไม่มีทุนในการผ่าตัดตาต้อกระจกครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เอาละครับ
เชียร์ก็ร่วมกันโหวตนะฮะพิมพ์หนึ่งนะครับสำหรับกาญจนบุรีนะครับส่งมา
4777666 นะครับ
โอเค วันนี้เตรียมเพลงอะไรมาร้องครับ
รอวันเธอว่างครับ
รอวันเธอว่าง
ของใครครับ
ครับผมต้นฉบับเป็นของคุณรังสีเสรีชัยครับ
ฮะแต่วันนี้เวอร์ชั่น
ครับผม ของพี่ตุ้ย AF ครับ
ตุ้ย AF
โอเค
ครับผม
นะฮะเพลงเร็ว
พร้อมนะฮะ
ครับผม
นะฮะ
พบเลยนะครับ รอวันเธอว่างครับจากน้องอิดกาญจนบุรีครับ
เชิ ญ
ขอเวลา3 นาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า น้องรู้ไหมน้อ พี่รอเวลา รอวันควันตาว่างรัก จะขอสมัครเป็นแฟนควันตาจะขอสมัครเป็นแฟนควันตา มีเวลาให้พี่บ้างไหมจะมีเวลาให้พี่บ้างไหม โททำไม น้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขอ อภัย รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆ วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา มีเวลาให้พี่ปีไหน จะมีเวลาให้พี่ปีไหน
โอเค
เอาละครับ ผ่านพ้นไป
น้องอินมาครับ ใช้ไม้ลอยได้เลยใช้ไม้ลอยได้เลยนะฮะใช้ไม้ลอยได้เลยโอเคนะครับ
ใช้ไม้นี้ได้เลยครับ เอาละครับ
เต็มที่
รวดเร็ว
ร้องพร้อมเต้นโชว์เต็มเหนียวแล้วว่างั้นนะฮะสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีของเราฟังกรรมการเลยครับ
นะ กาญจนบุรี ฟังแล้วเป็นอย่างไรครับ
พี่นึกว่าน้องอิด lip sync
โอ
มันร้อง้ดีมากเลยแล้วท่าเต้นโดยรวมคือเสียงหวานมาก
ขอบคุณครับ
นี่คือนักร้องมืออาชีพแล้วถ้าหนูเป็นนักร้องพี่จะตามไปเป็นแม่ยกค่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าวเลยพี่แอดครับ
มาตรฐานคงเส้นคงวาเหมือนเดิม
ฮะ
นุ่มนิ่มแล้วก็นัว สุดยอดครับสุดยอดครับ
<laughs> นัวรสชาตินะพี่นะออกรสชาติ
ครับสุดยอดมากครับน้องอิทครับ
ครับขอบคุณครับพี่ตั๊กครับ
สวัสดีค่ะน้องอิดค่ะวันนี้ก็ยังคงเต็มที่เหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีครับ
ลูกเล่นลูกหยอด โดยเฉพาะลูกหยอดเนี่ยพี่ชอบมากเลยนะคะจนรู้สึกว่าหยอดให้กากยังไงก็ไม่รู้นะคะ หยอดให้กากอยากให้กอดไงครับ
อยากให้กอดนะครับ
น้องอิดวันนี้พริ้วมากเลยนะเขาเรียกว่าราศีจับยิ่งทำยิ่งหล่อยิ่งดูยิ่งดียิ่งร้องยิ่งเก่งนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
เขาชมกันไปหมดแล้วอ่ะ
ฮะ
ก็ วันนี้อิดร้องดีที่สุดเท่าที่พี่เคยฟังมา
โอ้ต้องบอกอย่างนั้นเลย
แล้วสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดีเพราะว่าไวเลสหลุดออกไป
ไวเลสล่วงออกมาด้วย
เขาไม่มีผลเลย
ไม่เสียสมาธิ
แล้วเขาก็เก็บอย่างสบายใจแล้วก็เล่นต่อ
ครับ ใช่
วันนี้ลีลารอยยิ้มอะไรสุดยอดนะครับถือว่าเนียนมากถ้านี่เป็นโชว์เป็นคอนเสิร์ตก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ดูแล้วเก็บกลับไปฝันที่บ้านเลย
ครับ นี่
ขอบคุณครับ
โอเคชนะใจกรรมการแล้วตอนนี้เป็นหน้าที่ของเรานะครับต้องชนะใจทางบ้านเชิญชวนเลยฮะสำหรับคะแนนจากทางบ้านโหวตหนึ่ง
ใช่ครับคะแนนส่วนใหญ่จะมาจากทางบ้าน กาญจนบุรี ชวนเลยครับ
ครับก็ขอฝาก ทีมจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับจังหวัดกาญอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ พิมพ์หนึ่งนะครับ ส่งมาที่ 4777666 นะครับ เมตตา หนุ่มน้อยคนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากทีมจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ ช่วยกันทำบุญนะครับ ช่วยกัน ช่วยรักษาผู้ที่มีปัญหาทาง
สายตา
ตาต้อกระจกผู้ยากไร้ครับ
ครับ ครับครับ
ครับผม
เอาละครับพิมพ์หนึ่งนะครับช่วยกาญจนบุรี
โอเคนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งพิมพ์หนึ่งส่งมา 4777666 นะฮะถ้าเชียร์กาญจนบุรีตอนนี้เสียงจากท่านเนี่ยโอ้โหเรียกว่า
666 มีผลมากกว่ากรรมการอีกนะฮะเพราะคะแนนโหวตจะสูงกว่านะครับตอนนี้เหลือคนสุดท้ายจากจังหวัดตรังน้องจีจี้นะครับ
ใช่นะฮะ อ่ะ น้องจีจี้วันนี้จะมาลีลาไหน
ตรังนี่อกหักมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเป็นร่องแชมป์ครั้งนี้จะมีโอกาสหรือไม่ร้านแรกของตรังจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมนะครับน้องจีจีครับ
ใช ครับ
แจกโชคใหญ่กันในช่วงหมากฝรั่งดับเบิลมิ้นท์ให้โชคแจกทองทุกสัปดาห์แจกรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า 100,000 บาทรวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้น1 ล้านกว่าบาทวันนี้ใครจะได้เป็นผู้โชคดีที่ได้รับสร้อยคอทองคำมูลค่า 10,000 บาท 3 รางวัลและ 5,000 บาทอีก 2 รางวัลเรามาลุ้นกันเลยครับ รายชื่อผู้โชคดีปรากฏอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับ เหลือเวลาส่งชิ้นส่วนอีกไม่ถึงเดือนแล้วนะครับรางวัลใหญ่ทองคำแท่งมูลค่า 100,000 บาทรอคุณอยู่โดยเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะครับกติกาเป็นคุณเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์พร้อมแนบห่อหมากฝรั่งดับเบิลมิ้นท์ชนิดแท่งแล้วก็ส่งมาที่ตู้ปน1ปนสคลองจันทร์บางกะปิกรุงเทพ10240หมดเขตรับชิ้นส่วนวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะครับส่งกันเข้ามานะครับสัปดาห์หน้าคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีกับหมากฝรั่งดับเบิลมิ้นท์ให้โชคแจกทองทุกสัปดาห์
สนับสนุนโดยหมากฝรั่งดับเบิลมิน เป่าวินวอชลิควิดแบล็กแอนด์ดาร์ก AJ DVD Home Theater แบรนด์มัลตินิวเทรียน นมข้นแปลงไขมันไม่หวานตราพาเลส พัดลมมิรา Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน